マクドナルド
สวัสดีครับสวัสดีครับ
マクドナルドグーグルトイレト。
เฮ้ยฉลวย <laughs> อย่า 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 อย่านะ เฮ้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยฉลวยไฟไหม้มาเร็วก่อกลุ่มกันเถอะ
ไหนมองไม่เห็น
มองไม่เห็นฉลวยเดินตามเรามาเฮ้ยเราด้วย อ้าว
มันก็
ฉลวยไปทำภารกิจหรือเปล่าเป็นอะไรอะเราอะเอ๊ ใช่หรือเปล่าใช่คนที่ผมคิดหรือเปล่า ไปไหนฉลวยต้องเลือกแล้วล่ะ เธอจะฆ่าก็ฆ่าเลย ไม่มีภารกิจตรงนี้
เราฆ่าไม่ได้เราฆ่าไม่ได้
ไม่มีภารกิจตรงนี้ฉลวยมีภารกิจตรงนั้นที่เดียวกันเลยอ่ะเชีย
อันนี้คนนึงอยู่ครบปะเนี่ย
ครบไม่ใช่เหรอครบดิ ครบดิ7 คนอะ
7 คนอะ
ทำไมคนมันน้อยๆจังวะ
ไม่แบบมันใหญ่เกินเว้ยเพื่อนแบบมันใหญ่เกิน
พูดใหญ่อะกูงงมากเลย
ก็ว่าอยู่เดินไม่เจอใครเลยเจอแต่ออมไอ้กี้ก็เรียกก็ไม่ชัดยิงเหรอเดี๋ยวนี้
หนี
ใช่กี้เดินหนีตลอดเลย
กี้หนีครับ
ไม่ไอ้
หรือว่านั่นไม่ใช่กี้
เฮ้ย
ใครอ่ะ
อุ้ยไอจังหวะเฮ้ยของใครเมื่อกี้เสียงโคตรแสบหูเลยสัส
เออ ถูกปะ
เราชัดเลยไงกี้แน่นอน
เดี๋ยวกูค่อยไปเปลี่ยนนะแบบมันใหญ่เกิน
เออแต่ฉลวยเป็นนะ
แต่ฉลวยเป็นนะ
เฮ้ย คือฉลวยเป็นเป็ดเหรอ
ฉลวยเป็นห่าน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 
ฉลวยบอกว่าใส่ร้ายกันอย่างแล้วก็โหวตเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยซูไซเออ
เฮ้ยกี้โดนนะเนี่ยโหวตนี้กี้โดนนะโหวตนี้กี้โดน
และไข่มันโหวตกู
ไอ้เจ้าโบฉลวยชัวร์ดูทรงแล้ว
ไม่ใช่จ้ากูโหวตไอ้ดิ่งเนาะ เฮ้ยอยู่กับฉลวยแก ฉลวยมีภารกิจหรือเปล่า ครั้งนี้มา
ใหญ่เกินไป
จริงแบบอย่างใหญ่เลย เนี่ย อ๋อกรอกน้ำกรอกน้ำ
เอ๊ะเราทำไปแล้วตรงนี้
โอเคเสร็จแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่านะอย่านะ เฮ้ยเฮ้ยอย่านะคะอย่านะคะ ตรงนี้ เป็นเป็ดที่ทำหน้าที่ ให้กูทำอะไรเนี่ย โอเคเสร็จแล้ว ไฟไหม้อีกแล้วฉลวย
อะไรอะมัน
ไฟไหม้อีก
นี่มันคืออะไรไฟไหม้เหรอ
ฉลวยเห็นหรือเปล่า ฉลวยเห็นอะไรหรือเปล่า ฉลวยเห็นอะไรหรือเปล่าเราให้พูดอีกที
อ๋อ
เห็นหรือเปล่า
เห็น
เห็นว่าอะไรพูดมา
เห็น
เห็นอะไร
ค่ะ
เห็นอะไร
ไม่ใช่จะเห็นอะไรอ่ะ
ช่วยด้วย ช่วยด้วย
ฉลวยเห็นหรือเปล่าฉลวยเห็นเหมือนที่เราเห็นหรือเปล่าแค่นั้นก่อนที่เราจะโหวตฉลวยฉลวยพูดออกมาว่าฉลวยเห็นแบบที่เราเห็นหรือเปล่าเมื่อกี้
เราเห็น
ถามแป๊บนึงนะ ไอออมเมื่อกี้มึงร้องขอช่วยใครฆ่ามึงเพื่อนใครจะฆ่ามึง
เสียคืออย่างนี้ก่อน คือผมอะได้ยินเสียงดิ่งอะที่อยู่ในห้องพีระมิดข้างบนที่ผมวิ่งลงมาใช่ปะ
อืม
เหมือนดิ่งจะพูดอะไรสักอย่างอะแบบว่ากูอะเป็นแล้วก็หายไปเลยเว้ย
อ้าว
แล้วผมมาอีกทีอะผมเจอเสียงแค่คนเดียว
แป๊บนึงขอถามคำถามนี้ก่อนขอถามคำถามนี้ก่อนฉลวย
เจอใครเลย
ฉลวยเมื่อกี้ ตาที่เราเซเลบตายแล้วหรือยัง
อะไรอ่ะ
ไอเสียเมื่อกี้เซเลบตายยังเพื่อน
ได้แล้ว
โหวตไอเสียเลย
แต่กูยังไม่เห็นเลย
ตายแล้วเพราะมันฆ่าไงล่ะ
โหวตไอเสียเลย
แต่กูยังไม่เห็นใครเลยนะ
ไอเสียเป็นกูอยู่กับฉลวยตลอดเวลา
อยู่คนเดียวตลอดเวลา
กูอยู่กับฉลวยตลอดเวลา
ที่คุณดูผมคุณฆ่าไงล่ะครับผมได้ยินเสียงเลยบอกว่า กูอะคนดังนะ
ใช่เหรอใช่เหรอ
ใช่เลย
เฮ้ย
ด้วย
ใครมันร้องขอให้ช่วยกันวะ
ช่วยด้วยช่วยด้วย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยฉลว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 ยยา
ไม่ได้
อ๋อไอ้เหี้ยแบบ
วิ่งตามมาตั้งแต่นู่นอ่ะ
แบบอย่างกว้างเลยเหี้ย แบบอย่างกว้างเลยสัตว์
ไอ้จ๊อบฟังกูนะจ๊อบฟังกูนะ
ไม่ฟังไม่ฟัง ไม่ฟังไม่ฟังไอออมจะฆ่ากูไอออมจะฆ่าเราฉลวย ไอออมจะฆ่าเราเว้ย ฉลวยฉลวยฉลวยไปด้วยกัน ไปด้วยกันหน่อยมันต้องไปซ่อมตรงไหนวะน่ะ ฉลวย
มันผิดที่ฉันยอมยกใจ ให้เธอไป
เราฆ่าไม่ได้เราฆ่าไม่ได้
โอ้แล้วทำอย่างนี้กับเราได้อย่างไรเมื่อกี้ไปกินใครมาใช่ไหมไปกินไอ้ดิ่งมาเหรอ
เรายังไม่ได้กินใครเลย
แล้วพูดพวกมันก็ได้ยินดิ ช่วยกินไอออมเลยกินไอออมเลยกินไอออมมาเอาไอออมมาอยู่กับเรา เอาไอออมมาอยู่กับเราเดี๋ยวนี้
กูไม่ใช่ไอ้ควายจ๊อบกูบอกแล้วไอ้จ๊อบ
เอ้ยกูอยู่กับฉลวยตลอดแล้วฉลวยไม่ยอมกินกู และโทษแต่กู
ผมบอกแล้ว
โอ้ฉลวยกับมึงตลอด
ฉลวยไม่ยอมกินกูไม่ยอมกินกูไง
จำได้เลยอะเสียงสุดท้ายที่กูได้ยินอะคืออะไรวะ
คืออะไร
ผมอะ เป็นคนดังนะ
ผมอะ
ก็ตึ้งขึ้นมาเลย
ผมอะ กำลังต้องแต่ง
ขออนุญาตตามติด
เป็นไรเป็นไรครับเป็นไรครับ เรามาเปิดใจกันไหม
ผมคือ คนที่แอบชอบคุณครับ
มันหลุดมาจากลิเกโรงไหน ไม่รู้เหมือนกัน
มึงไม่ฆ่ากูใช่ไหมไม่ฆ่ากูใช่ไหม
เราจะเป็นเรื่องของเฟซบุ๊กเหรอ เฮ้ยทำยังไงอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันวะเฮี้ยแม่งยากจัง
ให้กูลงไปไหนเนี่ย
เฮี้ยแม่ง <laughs> quest ยากชิบหายเลยวะเสีย
ยากสัตว์คืออะไร
ไป quest อื่นก่อนไป
เฮ้ยได้อยู่
เฉลยเป็นไรเฉลยเป็นไร
ไม่ใครจะเป็นอีกไหม
ไม่เป็นแล้วครับ
ต่อด้วย
เฮ้ยไอเสียฉลวยเป็นฉลวยเป็นไอ้เหี้ย
Nice.
เฮ้ยไอออม อ
ไอ้วันบอย
อร่อย
เหี้ยมึงไม่ปาดวะไอ้ออม
กูปาอะไรครูดาวไม่มี
อร่อย
ไอ้ที่มึงเพิ่ม cooldown การฆ่าหน่อยดิกูยังไม่ได้เล่นเลย
จริง
ฉลวยไปกัน
โอ๊ยใครจะเป็นคนดีอีกไหมอ่ะ
เมื่อกี้เราก็เป็นคนดีนะฉลวยเราแค่เป็นอีแร้งเอง ฉลวย quest เดิมเลยเหรอ
ไม่คนละฝั่งกัน
เฮ้ยไปไม่พูดไม่จาเลยนะกี้ ไปไหนมึงอะ
มึงอาจจะฆ่ากู
ไม่ฆ่าไอสัตว์จะฆ่าเฮียอะไรอะ ไม่ฆ่าไอสัตว์จะฆ่าเฮียอะไรอะ
กูไม่ได้พวกกูไม่ได้ข้าวก็ไม่ได้กินด้วย
ตาวิเศษตาวิเศษ
อย่าทิ้งขยะ
ฉลวยไปไหนฉลวยไปไหน ดิ่งไหนวะ เดี๋ยวต้องฆ่าดิ่ง
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวครับไปรุ่นไอ้ดิ่งมึงไปไรไปด้วยกันไปด้วยกัน
อันนี้เป็นอะไร
เอากูกลัวไอ้ที่กูไม่ได้เล่นอีก
เฮ้ย
อะไรนะ
เฮ้ยเป็ดเหลือสองตัวนะ
เออว่ะเฮ้ยไอเสียมันเป็นเป็ดหรือเปล่า
เสียไม่เป็นเสียไม่เป็น
มึงรู้ได้ไง
เหลือสอง ออมระวังโดนปาดแล้วเนี่ย
ยอมระวัง ไอออมไอดิ่งเป็นซากศพเอ้ยไอดิ่งเป็นกินศพ มิน
ไม่ครับไว
แม่แดกเก็บแดกศพไอ้กี้นะมึงกูเห็นนะแต่กูแค่พูดไม่ได้เฉย
มึงก็ลองพูดสิกูก็โบยมึงไง
เย้ยแดกศพไอ้กี้คาหนังคาเขานะกูแค่พูดไม่ได้นะมึงนะ
มึงอยู่ตรงไหน
กูเห็นมึงออกมาจากที่ที่กูฆ่าไอ้กี้ไง <coughs> ฉลวยโอ้โหกองกันอย่างเยอะชิบหอยไฟดีกว่ากู เฮ้ยฉลวยตานี้ จะฆ่าเลย
อะไร
จะฆ่าเลย ดูดิมีคนแอบตามเรามาด้วยฉลวย คิดว่าไง เฮ้ยเกี่ยวมาไกลอะไรวะนะ เอ้ยไอ้เหี้ยอยู่กันอย่างวุ่นวายเลยเอ้ยเดี๋ยวพี่ราบชนะนะเว้ย เย้เดี๋ยวพี่ราบชนะเดี๋ยวพี่ราบชนะไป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 เดี๋ยวพี่ราบชนะ
ชิวฮัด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 ชิว
ฮัดชิวเหรอไอ้สัส อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กับช่อง วันบอย naman แล้วเจอกันในคลิปต่อไปสวัสดีครับ